สมมติว่าเราเอาทุเรียนเนี่ยไปเคลี้ยงเล่นเนี่ยสนุกไหม สนุกไหม
คือเราทำไปเพื่ออะไร
เล่น
เล่นทุเรียน เล่นทุเรียน
คำต้องห้ามอิงฟ้าซาเตอร์
อยู่ดีก็เสียงดัง
เจฟ
อิงฟ้าซาเตอร์
เจฟไง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจฟ สวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องๆเขามาเข้าเรื่องเลยดีกว่าเขามาพูดถึงหนังเรื่องใหม่ของเขา
ทั้งสองคนนะครับเป็นนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องวิมานหนามครับผม
มีใครเล่นเป็นอะไรบ้างครับเป็นไง
ยิ้มทำไมอ่ะไม่ต้องยิ้ม
มีใครเล่นเป็นอะไรบ้างครับนี่
ผมเล่นเป็นทองคำใช่ก็เป็นเหมือนแบบว่าคนที่เป็นเจ้าของสวนกับสามีแล้ววันหนึ่งสามีตายแล้วก็ด้วยความที่ตอนนั้นมันยังไม่มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมอะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดการที่แบบว่าเฮ้ยเราไม่มีชื่อเราไม่มีการสมรสไม่มีคุ้มครองทางกฎหมายใช่
อ๋อมันเป็นเรื่องราวของอดีตเหรอ
ใช่ตัวแบบว่าคนที่เขามีสิทธิ์จริงๆอย่างเช่นคุณแม่อะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดคอนฟ lict ขึ้นแล้วก็มีตัวโหมเข้ามาที่เป็นคนดูแลแม่ที่เป็นเหมือนแบบลูกที่แม่รับเลี้ยงอะไรเงี้ย
หมู
เป็นหมูค่ะ หมูก็คืออย่างที่เขาบอกเลยค่ะ ก็จะเป็น อีกหนึ่งบุคคลในเรื่องที่มีความซับซ้อนค่อนข้างเยอะ มันก็เป็นการแย่งชิงกันในเรื่องอะไรเงี้ย มันเป็นภาพยนตร์แนวใหม่ของคนไทยที่อาจจะยังไม่เคยมีมูดแบบนี้ขึ้นมา ในความสนุกมันก็ตีแผ่เรื่องของสังคมด้วย เรื่องความเท่าเทียม เรื่องเพศ เรื่องฐานะ เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็คือตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเรื่องมันจะดำเนินไปด้วยความเข้มข้น แล้วก็แฝงไปด้วยอะไรบางอย่าง รวมถึงศิลปะการแสดงของนักแสดงทุกคนในเรื่องนี้ คือจะพูดไปเดี๋ยว
การแย่งชิงที่ดิน
ใช่
ดู trailer แล้วน่าดูมากเลยอ่ะ
แย่งชิงกัน
ที่ดินเป็นสวนทุเรียน
พี่ ยังไม่ดู
กว่าแล้ว
พี่ยังไม่ดู
trailer ออกช่องไหน
พี่จริงๆไม่ต้อง
ออกช่อง YouTube ไง YouTube
โอ้พี่
ก็มี
ไปดูกันได้นะทุกคน trailer ออกแล้วผมเพิ่งรู้ตอนนี้แหละ
เสียใจมากเลย ผมนี่ติดตามงานพี่ตลอดที่พี่กำกับหนังอ่ะใช่ป่ะ
อ้าวกู อันนั้นเหว่งกาไว
อ๋อ
นิ้วเฮ้ยอันนั้นเหว่งกาไวอันนี้เหว่ง
อ๋อเวง
โทษผมก็ติดตามผลงานของเจฟซาเตอร์
ครับผม ครับครับ
คุณก็
ติดตามผลงานอันไหน
เขาไปคิงดอม
อ่า
เขาก็ร้อง
ก็ค่อนข้างนานแล้วเหมือนกัน
ไม่นานไม่กี่เดือนนี้เองแล้วก็ไปทัวร์เอเชียก็มี
ครับผม
ผมก็รู้
ฮะ
แล้วทำอะไรอีกนะ
ใช่ใช่ก็มีคอนเสิร์ตพี่บริษัทไงเนี่ย
ร้องกับพี่ตูน
ใช่
อิงฟ้าพี่ก็ติดตามผลงานเธอ อิงฟ้าชาร์ลอตเขาเอาพี่ไปแซวของเธอบ่อยนะพี่เหว่งกับแม่ตุ๊กอะ
อ๋อใช่ หนูเป็นแฟนคลับแฟนพี่เหว่ง
ที่เจ๋งไหม
ติดตามตั้งแต่น้องเรนนี่แบบเป็นเด็กๆจนนี้โตเป็นสาวแล้วอะไรเงี้ย
อย่างนะ8 ขวบเอง อย่าให้โตเร็วพี่เดี๋ยวเขามีคนมาจีบเขาพี่ไม่ชอบมาจีบลูกพี่
เริ่มห่วงแต่ตอนนี้เลย
ห่วง
ครับผม
ลูกพี่พี่ห่วงหมดอะ
ครับ
อย่างมึงเป็นลูกทำพี่ยัง
ลูกบุญธรรมใช่
เฮ้ย
รอรับมรดกอย่างเดียว
เห็นไหม ต่อไปเจ๊ต้องเลี้ยงพี่แล้ว
ใช่ ใช่อันนี้ตึกนี้ก็คืออนาคตเป็นของผมเลย
ขอไอ้เติ๊ดครึ่งหนึ่ง
อ๋อโอเค ครึ่งหนึ่ง
อ๋อผมเป็นลูกพี่เหรอ
ได้ครึ่งได้
มึงเป็นลูกกูอีกแล้วเหรอ
ครับผมก็หนังฉายแล้วนะครับผมทุกโรงภาพยนตร์เลยแล้วก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่แบบนักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนภูมิใจกันมากกับเรื่องนี้นะครับผมก็ฝากติดตามวิมานหนามด้วยนะ
ใช่ค่ะก็สามารถที่จะชวนเพื่อนชวนคนในครอบครัวหรือว่าชวนคนรู้จักไปดูได้นะคะแนะนำให้อย่าไปดูคนเดียวเพราะเรื่องนี้มันต้องมีคนแบบว่าไว้เมาส์หลังจากดูเสร็จแล้วอะไรเงี้ยเชื่อว่าออกมาแล้วคนดูก็จะรู้สึกอยู่ในโลกของวิมานหนามจริงๆที่เราสร้างขึ้นมาเหมือนกับบ้านหลังนี้ที่เราสร้างขึ้นมาโดยเรื่องนี้โดยเฉพาะค่ะก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
กระท่อนกระแท่นมาตลอดการคุยมันจบดีตรงนี้
จบแล้วเหรอรายการนี้
ยัง
อ๋อ
ไปเล่นเกมกันดีกว่าครับ อ่ะโปรโมทหนังกันดีกว่า
หนัง หนัง
โอ๊ยเร็วกว่านี้ก็ไอ้ป๊อปแล้วเว้ย
ยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะอิงฟ้าแบบนั้นอ่ะคุยกันอิงฟ้าเชิญครับเชิญถาม
ได้ก็ไหนๆก็พูดถึงเรื่องของ
โอ้ก็ top form top form มาก
นี่กำลังจะถามเลยว่าหนังเรื่องอะไร
อ่ะเชิญพี่ไม่ต้องทำอะไรอ่ะเชิญครับ
อะไรวะ
อย่าโชว์ลูกคอนะปากสั่นแล้วนะ
อือฮึ
เชิญครับ
ครับวันนี้มาโปรโมทหนังเนาะ คิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นไงครับพี่ จากการกำกับมา
ถ่ายที่สวนทุเรียนที่ตราด เป็นหนังไซไฟดราม่าแอคชั่นฮีโร่
ไซไฟเหรอ ไซไฟ
ใช่ ในหนังเนี่ยก็จะมีเจฟซาเตอร์รับบททองคำผู้แย่งชิงกับโหม ที่เป็น สาวข้างบ้าน The Girls Next Door
ไปอ่านจากเว็บไหนมา
สองคนนี้ อ่านในแผนที่
อืม ดีครับ
ไม่สนใจเหรอว่าแผนที่อะไร
ผมชอบแบบว่า นี่ไงไปตราด
เฮ้ย
เออ
ตราดเนี่ยเขาโดดเด่นเรื่องทุเรียนแต่รู้หรือเปล่าว่า location เรื่องที่ถ่ายที่เนี่ยที่ไหนนะ เนี่ย
ที่นี่แหละ
ที่แม่ห้องสอนนะน้อง
ออคิวเนี่ยที่คิว
ร้องไห้เลยอ่ะมีความสุขมากเลย
แม่ห้องสอนภาษาอังกฤษผมบอกทุกคนก่อนแม่ห้องสอนคือ Mom Room Teach
อ่ะสรุปคำว่าอะไรครับ
คำว่าอะไรวะ ซื้อ ไม่ใช่อุ้ยเงิน ดื่มเลยอ่ะไม่รู้ไปตื่นเต้นอ่ะ
ผมก็เฮ้ยตื่นเต้นนะจริงๆพอเล่นจริงแล้วตื่นเต้น
ไม่ตื่นเต้นที่แบบได้แต้มเร็ว
อ๋
ปกติได้แต้มมาช้ามาก
อ Triple Q
ขอบคุณนะครับน้องๆ
ครับผม
อุ้ย อุ้ย
พี่เหว่งถามอิงฟ้าก่อน อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นกับ
ยังไม่ได้เริ่มเลย
คนแรกอีกแล้วอ่ะ
ยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
เออดู
อุ้ยหมดแรง
อ่ะเธ
เชิญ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 
อถามเธอถาม
ระแวงแล้วอ่ะ
คำถามเกมอ่ะเล่นกันเป็นขำๆ
อ๋อ
เขาก็ตายแล้วปล่อยไป
ไม่ได้มีอะไรหรอก
อิงฟ้าเป็นหมอทำอะไรนะ
ขวัญนาค
ชายขวัญนาค ที่สวยที่สุด พี่รู้เนี่ย
อ๋อ
พี่เคยรู้จักหนูมาก่อนปะ
โอ้โหพี่ติดตามผลงานเธอดีกว่า
ตั้งแต่ช่วงไหน
นี่ท่าเต้นเธอนี่
ไม่ได้มีนะ
พี่วันนี้มีความสุขมากอะ
บนเวทีมิสแกรนด์ไง
ถึงกับเต้นเลยปกติเขาไม่ยอมเต้นง่ายๆนะ
เป็นท่าเนี้ยขามือไปอย่างเงี้ยจริงๆที่เขาเต้นกันทั่วประเทศเลยอ่ะ เอาไม่อ๋ออ่ะ
ไม่คือตื่นเต้นมาก
รู้จักปะเนี่ย
อะ ไม่อะฮะทำไมถึงเชิญพวกเรามา
ประกบบอก
แค่นั้นเลยเหรอ
พี่เป็นคนตรงๆแหม
พี่ไม่เคยแบบรักพวกเราเลย
กูรักตุ๊กอยู่ จะหลอกฆ่าพี่คำว่าตุ๊กอยู่บนหัวพี่ถูกปะล่ะใช่ปะ
เหลือบๆค่ะเหลือบ
เหลือบเหลือบเธอว่าตุ๊กเป็นเหลือบ โอ้ my god
ผมทำเพลงประกอบหนังนั่งอย่างนี้ด้วย
จะร้องเหรอ
ไม่ได้จะร้องผมแค่บอก
เพลงนี้ชื่อเพลงรักในรอยแค้น
อืม
รัก ในรอยแค้น ในสวนทุเรียน แม่ฮ่องสอน
อ๋อ
ในรอยแค้นในสวนทุเรียน แม่ฮ่องสอนโอ้โห
เก่งอ่ะ
โอ้ my god
นี่กินเล่นกี่รอบเนี่ยผมไม่รู้
เล่นห้ารอบนี่ไปรอบสองรอบแล้ว อ่ะ
ทำไมเก่งอ่ะ
ไม่นะธรรมดา
นี่พี่หัวเราะจนน้ำตาไหลหมดแล้วนะ
น้ำตาไหลเลยดีใจ
ถ้าหนูอยากเก่งแบบพี่นี่หนูต้องฝึกเรื่องอะไรมั้ง
ต้องหัดคุย แบบฉอเลาะ
อ๋อ อืมก็คือว่าตอนนี้ยังคุยไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่รู้จักชาลอตไหม
รู้จัก
ชาลอตเป็นใคร
ฮะ
ชาลอตเป็นใคร
เป็นมิสแกรนด์
รุ่นเดียวกันเนาะ
รุ่นเดียวกันปีเดียวกัน
ถึงว่าสนิทกันนะ คนเขาบอกชาลอตเขารักเธอจริงป่ะ
รู้ได้ไง
คนเขาบอกพี่ก็เชื่อเขาพี่ต๊อด
รักใคร
เขารักใคร
เขารักใคร
อ้าวอย่างนี้พี่ก็คิวดิ
ขอโทษ เขาว่ารักหนู
ไอ้เติ๊ดลบหนึ่งไอ้เติ๊ดติดลบไอ้เติ๊ดกูบอกแล้วอย่ายุ่งนี่แล้วมาเสี้ยมอย่างเงี้ยทำให้เธอตายเท่ากับพี่เติ๊ดฆ่า
อ๋ออย่างงี้ ไม่ได้
ไม่ใช่พี่ลืมว่าคำบนหัวหนูคือคำว่ารัก
เธอ ไม่แล้วพี่เติ๊ดก็ฆ่าแล้วพี่เติ๊ดติดลบไปเลยอย่างนี้นะไม่เป็นไร
พี่จะ ช่วย อิงฟ้า
เพราะอิงฟ้ายังไงก็รอดอยู่แล้วบนหัวพี่คือคำว่า เก่ง
ฮะ
พี่ไม่พูดอิงฟ้าเลยเหรอ
พี่รอดมาได้ไงอ่ะ
พี่ -1แล้วเหรอตอนเนี้ย
อยู่ที่ ลบหนึ่งลบหนึ่ง
ทำไมเกมนี้มันตื่นเต้นจังเลย
เดี๋ยวรอบสามให้อิงฟ้ากับเจฟถามเยอะ เริ่มเลยครับนะครับ
แล้วก็แบบเริ่มเงียบเงียบขึ้นทุกทีทุกที
ไม่ผมพยางค์แรกตายตลอดเลย
อ่ะงั้นก็เพาๆก่อนก็ได้
ในเรื่องผมเล่นเป็นตัวละครที่ชื่อว่าจะตายไหมเนี่ยทองคำ
ไม่ตาย
อืม
แล้ว
อีนางวังทอง
ผมก็แบบว่า มีงานแฟนไซน์แบบพอปล่อยบัมมา
วันไหน
วัน
โหดร้ายโอ้ยเจ็บสัตว์ตายอีกแล้ว
ผมอยู่ที่0 คะแนนอยู่เลย
ผมอ่อนเกมนี้มาก
ไม่ เป็นไร
ขอบคุณนะครับ
ยินดีด้วยนะครับ
อยากโปรโมทเกี่ยวกับ
เกรงมา
สามารถพูดคำหยาบได้นะครับรายการนี้พี่พูดประจำ
ภาพยนตร์ที่หนูเล่นอะไรเงี้ยแต่หนูอาจจะโปรโมทไม่เก่งอยากให้พวกพี่ลองช่วยแบบโปรโมทให้หน่อย
ก็ เชิญไปรับชมกันที่โรงภาพยนตร์ มันเกิดอะไรขึ้นกับผมครับวันนี้
ไอ้ฟ้าได้แต้มอิงฟ้าได้ เฮ้ย เฮ้ยอุ้ย
ไม่ธรรมดา
ร้องไห้หมดเนี่ยอ่ะอิงฟ้า ในโรงภาพยนตร์เนี่ย
มีความสุขมากเลยวันนี้
ในโรงภาพยนตร์
ค่ะ
ตอนนี้ถูกแล้วเข้าฉายแล้วตอนนี้เทปนี้ออนไปถูกป่ะแล้วเขาถ่ายวันไหน
ค่ะ อะไรนะ
เขาถ่ายวันไหน
ถ่ายอะไร
So beautiful.
กูว่าแล้ว
โอ้ยยากจังเลย
แต่คำนี้ยากนะ
ยากอ่ะ
ไม่รู้หรอกพี่
ลงวันถ่ายโปรโมท โอ้โหยากว่ะ
เฮ้ยพี่เหว่งคะแนนเยอะมากเลยอ่ะ
คนดูหมั่นไส้กูอีกแล้ว <coughs> เชิญครับ
พวกเราเป็นนักร้องใช่ไหม
ฮะ
พวกเราเป็นนักร้อง
รู้
ที่เก่ง
ใช่ถูก
Pretty girls walk like
ถูกต้อง พูดซะเยอะเลยใช่ถูกต้อง พูดสามคำเลยกลัวไม่ตายไง
วันนี้ตายเร็วกันนะ
เฮ้ยดีนะเกมมันแบบเชื่อเฉือนอะ
เดี๋ยวคลิปมันสั้นนะ
เหมือนในหนังเลยเชื่อเฉือนก็มีโปรโมทยาวไปแล้วไง
คือพออย่างนี้มันไม่กล้าพูดอะ
อ่ะเชิญครับ
Pretty girls walk like
พี่ไม่พูดพี่ไม่มีคะแนน มันเกิดอะไรขึ้นวะพี่ผมว่าเกมมันไม่แฟร์อ่ะ ผมพูดอะไรผมตายหมดเลยอ่ะ
จับก่อนนะ อ่ะเชิญเหลือสองคนละ สู้กันเองเหมือนแบบในหนังเลยแย่งชิงไง
เธอรู้จากอะไรว่าเราเป็นหมอทำขวัญนาค
พรุ่งเนี้ย เดี๋ยวต้อง ไปงาน
ตอบก่อน
นะ
ไปพรุ่งนี้
เอาวันนี้ก่อน
เสียขวัญหมดแล้วเนี่ย
ฉันเคยเห็นเธอเป็นเขาผมรู้จักเขาจากการแบบ
รู้จักอ๋อรู้จักไหน รู้จักไหนอะ
เกมวันนี้เละเทะมากเขาตอนตายตลอด
เอ้าดูเรื่องไทยผมต้องทายก่อนว่าคำว่าอะไรแต่ไม่เป็นไรถือว่าได้แต้มไปสองคิวแล้ว
ไม่เป็นไรอันนี้ถ่ายยากอยู่แล้วยังไม่ได้เริ่มเล่นเลย อิงฟ้าถามพี่ ได้ไหม
ยัง
อยากถามพี่ว่าอะไรเชิญครับ
อ๋อเห็นตอนแรกบอกเป็นนักดนตรีป่ะคะ
อ๋อจริงเหรอครับ
ตีกลองครับ
ได้ข่าวว่าเป็น
นี่ตั้งใจโจมตีเลยนะเนี่ย
อุ้ยพูดงี้เอาแฟนคลับจะมาถล่มผมป่ะคะเนี่ย
เดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกว่ายังไม่ได้ดู
บอกว่ายังไม่ได้ดูอ๋อเริ่มคล่อง บอกว่ายังไม่ได้ดูอ๋อ พูดว่าอะไรวะ พูดว่า ครับพี่ไม่ได้พูด
เจฟเราปล่อยให้หมดเวลาแล้วเก็บแต้มไหม
น่าเกลียดนะอย่างเงี้ย
มีเล่นแบบนี้ได้นะ
มัน มีหมดเวลาด้วยครับ
มี
มีเฮ้ย หลอกข้าเปล่าเนี่ย
ผมเล่าเรื่องให้พี่ฟังเมื่อกี้
ได้เป็น
แล้วพี่เล่าเรื่องวิมานหนามกลับมาให้ผมฟังเพื่อคนดูจะได้นี่เป็นการแบบ
ได้ ได้ครับวิมานหนามเนี่ย
อืม
เป็น หนัง
อืม
ในโรง จากค่าย GDH
อืม
ผมได้รับชม trailer ละแล้วก็เห็นเจฟ
สุภาพมาก ครับ
เล่นได้ดีมาก
อืม
โกหก
เจฟคิดว่ายังไงกับประเด็นนี้
ผมคนชอบทุเรียนมาก จริงๆมันอินไงอิน
ครับ
กับกัน
ทำไมเพราะอะไร ถึงรักใคร่ในทุเรียนเพราะอะไร เพราะอะไรอ่ะ
ลองแบบ example ในการ
สมมติว่าเราเอาทุเรียนเนี่ยไปเคลี้ยงเล่นเนี่ยสนุกไหม สนุกไหม
คือเราทำไปเพื่ออะไร
เล่น
เล่นทุเรียน เล่นทุเรียน
เลยดีใจมาก
รอบนี้ได้ยากได้ยากได้ยาก
ไม่ปกติเขาได้ทีมัน10 แต้ม
จริงๆอันนี้พูดง่ายนะ
เฮ้ย ถามว่าอะไร
เพราะ
อุ้ยโห เกือบถูก อันนี้เป็นรอบพิเศษเพราะว่าเมื่อกี้เกมเร็วมากนะครับโปรโมทหนังไป25นาทีแล้วตายเร็วกันมากเลยแถมให้อีกรอบหนึ่งเพราะเจฟบอกว่าอยากเล่นอีก
บอกคนดูก่อน
ไม่เข็ด
ใช่
เชิญครับ
ช่วงที่เราถ่ายภาพยนตร์อะ เพลียมากเลยเนาะช่วงนั้นอะ
นอน
ฮะ
น้อย
นอน
ตื่นสาย
1 ชั่วโมง
ตื่นกี่โมง
นอน
คนถามว่าตื่นกี่โมง
ตี 1ตื่นตี 2
สายเล่นๆเกมแล้วอันนี้เป็นรอบพิเศษเพราะว่าเมื่อกี้เกมเร็วมากนะครับเพราะเจฟบอกว่าอยากเล่นอีก
บอกคนดูก่อน
ไม่เข็ด
ใช่
ยังไงมันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆในชีวิตเรานะ
นี่ในหนังนี่รู้เลย หมูใช่หมูน่าจะได้สมบัติไปทั้งหมดอ่ะเพราะว่าดูนี่ ทองคำเป็นแบบนี้อ่ะตามเนื้อเรื่องอ่ะ
คุยเรื่องทุเรียน เริ่มจากอิงฟ้า
ที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยตามท้องเรื่องอะนะมีทุเรียนกี่ชนิดเอาตามท้องเรื่องนะไม่เอาเรื่องจริงนะ
หนึ่งค่ะ
พันอะไร
หนาม ผมรู้สึกอยากร้องไห้อ่ะ อิงฟ้า เลี้ยงมีสัตว์เลี้ยงไหม มีไหม
ค่ะ
มีตัวอะไรครับ
หมาค่ะ
โอเคสมมติวันหนึ่งเจ้าน้องหมาตัวนี้หลุดออกจากบ้านไปแล้วเราตามหาไม่เจอเลยเราเลี้ยงรักเขาเหมือนลูกทำไงต้องทำยังไง
หมายยังไงนะ
หลุดออกจากบ้านไปแล้ววิ่งหายไปเลยทำไง
ก็ตาม ก็ตาม
เฮ้ย พี่เติ๊ดอยากให้เพิ่มรอบเพราะอย่างนี้ครับทุกคน
อะไร
แล้วตา
แล้วตามแล้วไง
ม พอตามเจอ
ตามเจอปุ๊บแล้วไง
ให้ตำรวจไปแจ้งความไง แจ้งความก่อนแล้วก็ให้สัตวแพทย์มาดู
เรามารู้ทีหลังว่าหมาของเราเป็นโจรเราจะบอกตำรวจว่าอะไร หมามันคอยขโมยของในบ้านเราตลอดเลย
บอกตำรวจว่าก่อนหมาเป็นโจรเนี่ยตำรวจ
เราจะเอาเขาเข้าคุกไหมหมาเราอะ
เข้า
เสียงสั่นนะ
ให้หมาตัวเนี้ยรับโทษสูงสุดตายในคุกไปเลย
แล้วต้องล็อกประตูไหม
ล็อก
เพราะเดี๋ยวหลุดออกมาอีก
หลุด
ล็อกไหม
ล็อก
กลัวหลุดไหม
หลุด
หลุดแล้วยังไงหลุดออกมาได้อีกแล้วเดี๋ยวเที่ยวไปขโมยของคนอื่นอีกหมาตัวนี้ใจร้ายนะทำไง
ขังไว้ตลอดไป ในสถานีตำรวจ
เราต้องตีมันไหมตีมันไหมมันขโมยของ
ตีก่อนตาย
เยี่ยมมาก
พี่เหว่ง อันนี้อะไร
โต๊ะ
สีอะไร
ขาว
เอาไว้ทำอะไร
จับ รู้อยู่แล้วกูจะบอกแตะด้วยแม่งเอ้ยพูดจับทำไมมึงอะถามกูจนกูตายเลย
อย่าไปยอมเขารู้แล้วอย่าไปยอม
เห็นกูเป็นหมาแล้วไง คำว่าอะไร
ไม่รู้ครับหมอบครับ ก่อน
เนี่ยไม่มันไม่ยอมปล่อยให้เราถามเพราะว่ามันหิวคะแนนไง
ใช่เขาแบบซัดอย่างเดียวเลยใช่
เห็นไหม
ผมต้องอยู่ที่คะแนนผมน้อยอะ
เศร้าเนาะ
ดีใจอ่ะ
เล่นอีกไหม
ไม่เล่นละ
อ๋อ
กูเลิกแล้ว
เดี๋ยวมาอีกนะรายการ
กูหยุดเล่นไปเลย5 วัน
อ๋อ
ปกติแพ้ตลอดเลยแพ้ตลอดเลย
จริงเหรอครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ชนะเหรอ
จริง ใช่ในรอบหลายเดือนเลย
ไม่ครั้งแรก
ในรอบหลายเดือนเนี้ยจริงๆ
แต่ว่า นี่โดนคำง่ายด้วยไงที่แบบว่าพูดประจำอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอิงฟ้าไม่คิดเหรอว่าตาก่อนๆพี่โดนคำง่ายอ่ะ
ก็จริงก็จริง พี่เหว่งได้คำยากไงก็เลย
แต่ว่าพี่เหว่งเป็นคนแบบหลอกคนง่ายไง
พี่โดนหลอกง่ายต่างหากอ่ะ
เป็นคนหล่อคนเก่งไง
เมื่อกี้เธอก็เห็นตาสุดท้ายเห็นไหมพี่รู้คำว่าจับพี่ยังตายเลย
พี่เลี่ยงเหรอพยายามเลี่ยงแล้วไง
นี่ยังแล้วไง
ใช่แต่ว่า
ไปดูหนังกันด้วยนะ
เพราะว่าในเรื่องเนี่ยมันมีการเชื่อเฉือนอย่างนี้แหละการเชื่อเฉือนอย่างนี้แหละ
มีเล่นคำต้องห้าม เล่นคำต้องห้ามกันในเรื่องด้วยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ย ยังเติมเนื้อเรื่องทันไหม <laughs> เอาทุเรียนแปะหัวไว้
อ๋อเป็นเชื่อเฉือนทาง
เอาแปะไว้คนละภูอ่ะก็คือติดตามน้องๆได้นะครับฝากบอกเชิญเลยครับผม
เล็กกับผม
เชิญเลยครับผม
งงกันดิงง skill พิธีกรนะดิไม่เคยเจอดิ
วิมานหนามนะคะก็ฝากไว้ด้วยละกันเรื่องนี้เราทุ่มทุนดีกว่านะคะทั้งเรื่องของแบบว่า production เอยอะไรเอยแล้วก็การแสดงของทุกๆคนในเรื่องนี้คิดว่าไม่น่าพลาดเพราะว่าเป็นการกลับมาของแม่สีดาด้วยรู้จักไหมคะแม่สีดาที่เขาก็ห่างหายจากการเล่นละครเล่นภาพยนตร์ไปนานแล้วก็การกลับมาครั้งนี้เชื่อว่าจะทำให้คนดูเซอร์ไพรส์มากๆกับการแสดงของนักแสดงทุกๆคนเลยรวมถึงพี่บอสด้วยที่กำกับเรื่องนี้นะคะ
แม่สีดารู้จัก
ครับผมก็ฝากผมอิงฟ้านะครับผมแล้วก็ <laughs> น้องเก่งพี่เตอร์นะครับแม่สีดาแล้วก็แน่นอนฝากนะครับผมเทพลีลาด้วย
ขอบคุณครับ
แล้วก็รายการ
คำต้องห้ามคำต้องห้ามเอ๊ะ
คำต้องเชื่อมเฮ้ยต้องห้าม ว่าเธอ
รายการคำต้องห้ามคำต้องห้าม
มาคำต้องเชื่อมแต่แรกเลย โอเคพวกเรา4คนลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคำต้องเชื่อมสวัสดี
เอางี้เขาถามก่อนถ้าสมมติว่าหนังถึง1,000 ล้านขอกลับมาอีกรอบได้ปะ
พี่ถามกลับแบ่งมาละ สวัสดีครับ
เอ เอาสวัสดีเลยเหรอโอเค
ใช่ จบตรงนี้แหละทำแบบคมๆเลย
เทพลีลา เทพลีลา